4D Box
เฮ้ยฟ้าแลบอีกแล้ว
วันที่10
ฟ้าแลบ เฮ้ยฝนตกอีกแล้วฝนตกเต็มไปหมดเลย
ฉันมาเกิดตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่ฉันก็บักเกิดตรงดำๆเนี่ย
ไม่ได้มาเกิด ไม่ได้มาเกิดหน้า
แล้วคุณจะเอาเมล็ดเมลอนไปปลูกป่ะเกมวันนี้
เอาสิ
ไอ้วันนี้เดี๋ยวนะฉันสำรวจของที่เอาไปใส่นี่
เนี่ยเดี๋ยวฉัน
เหลืออีก
ดูก่อนว่ามีอะไรพอจะทำได้บ้าง
นี้เราใส่
ปลดล็อก achievement ไปแล้วน่าจะเหลืออะไรบ้างเนี่ย ทำแบบว่า ยุ้งฉางให้สัตว์นะแล้วก็ลุยดันยังไม่ได้เช็คดูเลยนี่หว่าพอจะลุยได้เปล่า วันนี้ เป็นค้างคาวแหละ
หมายความว่า
ใช่เลยถึงได้ไม่ลงไง
ก็แน่แบบว่าไม่ถึงกับแย่มากแต่ก็ ไม่ได้ดี
อืม
สวัสดีเจ้าหมาไม่ได้คุยกับนายมาหลายวันเลยขอบใจมาก
นี้ใส่
คอฟฟี่บีนมันโตเมื่อไหร่วะ
เข้าไปในถ้ำไม่เจออะไรเลยเว้ย
ใส่ นี่หมวดปลา ดอยคาน
เราต้องทำพื้นที่แบบนี้เหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่
ตัดต้นไม้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
ใช่
กากกากกาคุริกาโคดกาโคดกาคุริโจโจ
นี้เกี่ยวกับเงิน
สับสับสับ
นี้เควสจากชาวบ้าน
สับสะบัดแขนสับสับสับ
ชาวบ้านขออะไรมาบ้าง
ซ้ายสับสับสับเฮ้ย เดี๋ยว แม่งเอ้ยไม้บักข้างบนบ้านหลังคาใครวะเนี่ย
อ๋อของ
อะไรของกูไว้
ชาวบ้านนี่หายากเหลือเกิน
ก็ไม้มันบักไง มาดูดิโคตรพีคเลย
อืม
เฮ้ยทำไมมาบักบนหลังคาวะเนี่ย เอาหลังเขาเอ็นไปด้านอื่นแล้ว
โอเคใส่ได้แค่อย่างเดียว
ตัดตัด
ฮะ
โซล่าเหมือนงึมงำอะไรอยู่คนเดียวด้วย
โอเคมาตรงนี้ ก็นะแต่ละคนก็ทำอะไรกันอยู่แล้ว <laughs> ฉันก็บ่นอยู่เดียวเลยแหละ
มอง
โดยเฉพาะคุณครูเนี่ยบ่นหนักสุด
ก็ไม้ฉันตัดแล้วมันบักอ่ะบักคาหลังคาบ้าน
มันไม่ได้บั๊กมันไปตกอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเวลาเราตัดอะไรแล้วมันร่วงเนี่ยอย่างเช่นแกตัดแล้วมันร่วงลงน้ำแกโดดน้ำลงไปเอาได้ไหมล่ะ
ถ้ามันโดดน้ำลงไปเอาได้ฉันคงโดดไปแล้ว
มันทำไม่ได้ไง
ถ้างั้นคราวหลังฉันทิ้งขวานลงไปเผื่อฉันจะได้แบบว่าเจอเทพธิดาแล้วก็บอกว่านี่ขวานทองของท่านหรือไม่
อืม
ฉันก็คงเอามาแล้วแหละอย่างนั้นน่ะ
ปรากฏคุณครูก็ตอบใช่เทพธิดาเลยบอกเจ้าโกหกเจ้าอดหมด
เยอะ
จะ
โหดร้ายมาก
ทำไมต้องทำร้ายจิตใจเราทางอ้อม
ก็ในเทป
โซล่าแย่มากเกบริตุยตูด
ก็เมื่อกี้แกพูดว่า
ตุยตูดเกบริ
<laughs> ก็เมื่อกี้แกพูดเองไม่ใช่เหรอฮะ
ตุยตูด ตูดตุยตูดเกบริ ตุยตูด
ตุยตุยอ๋อก็ว่าอยู่ตุยตุยเกมบุรีอะไรวะเรากำลังจะถามเลยว่า
ไปไหน ไปไหนไปไหนเกบริไปไหน
ตุยตุยเกมบุรีอะไรของมันวะ
ไปไหนไปไหนเกบริ ไปไหน
อ๋อ
ตุยตูด
ก็
ตุยตูดตุยตูด
เราหยิบอะไรมาใส่เนาะนี่น้ำผึ้ง
เฮ้ย
เออเออเออ เออ
เอ
ทางยิงเกมนี้ทำไรทำไรเกมนี้ทำไร
ทีนี้พวกจำพวกปลาที่ต้องตกก็เหลืออีกไม่กี่ตัว
โอ้แถวนี้มีเจ้ามงเจ้าหมาเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้จะตกที่ฤดูไหนบ้างยังเหลือปลาไหลที่ต้องย้อนกลับไปที่ฤดูแรกอีก
แต่ achievement ฟาร์มเรายัง ไม่ปลดล็อกเลย
ทีนี้ยังให้ของขวัญใครเพิ่มไม่ได้
เราต้องไปทำอ่ะเนี่ย achievement ฟาร์ม
น่าจะประมาณนั้นแหละคุณครู
Achievement Farm
เดี๋ยวลองไปดูกัน ตอนนี้ทำไอ้ช้างยุ้ง
นั่นคือเฮ้ยมาสดในนี้ได้เหรอใช่ค่ะ
ช้างยุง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 
อะไรคือจะยุ่งช้างยุงยุงช้างยุงจะยุงยิง
มันคือยุงช้างไอ้เก๋ปุริ เราต้องทำยุงช้าง
อืม
ต้องไปซื้อเมล็ดมาใส่
ร้านเปิดยังวะอ้าวเกมบุรีสวัสดีเกมบุรี
ยังไม่เปิดเลย ยังไม่เปิดเลยไปตัดไม้รอเลยอ่ะ
อ๋อได้มาอุ้ยฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
มันจะกุบกับ
มีปะการังแค่2
เกมบุรีนะเราตัดไม้ข้างเธอ เกมบุรี แล้วคุณมาตัดข้างๆผมทำไมวะ แย่งไม้กันชัดๆเลยเอาเหรอ เอาเหรอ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 เฮ้ยโดนไปหมดเลยแล้ววะเอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนตาม
อ๋อ
เอาละครับศึกลิงปะทะวัวครับเชียร์ฝ่ายไหนวางเงินเลยครับเชียร์ฝ่ายไหน
เลยล่ะ งานนี้ช่างกลเว้ยช่างกลเอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เดี๋ยว ตุยลุงตุยลุงตุยลุง
ตุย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 ลงตุยลง
ตุยตุยคุณด้วยแม่งไปแล้ว
เอาละครับลิงเริ่ มออกไม้มวยแล้วครับวัวนี่เริ่มสวนกลับครับ
เออ
อะไรวะแม่งไม่เห็นเลยแม่งพลาดได้ไงวะ
พันเทปหนึ่งไอ้9 โมงแล้วเปิดละเปิดละกูเปิดละ
ไปเข้าร้านเข้าร้าน อะไรวะแม่งเดินมาข้างหลังแม่งเดินมาก่อนแล้วเข้าได้ก่อนคืออะไร
ขอบคุณครับคุณลวิทย์
เฮ้ย
ไม่ใช่เลย
กูเลยดูนี่เดี๋ยวนี้ เอ้ยอ้าวเฮ้ยเจอเหตุการณ์ว่ะ
เหตุการณ์ของใคร
กูเห็นเราเห็นเหตุการณ์เห็นเราเดินเข้าในห้องปะ
เฮ้ยเขาไปทำอะไรอ่ะเฮ้ย สองคนได้ทำอะไรกันไม่เดี๋ยว
แล้วดูครูแม่งบักอยู่ที่ประตูเข้าไม่ได้
เกมบุรีเกมบุรีทำอะไรเกมบุรีเรามากัน something in my ass เหรอ
เดี๋ยวเรากำลังคุยกับแฟนแล้วนะเดี๋ยวดูเราคุยกับแฟน
เฮ้ยคุยอะไรกับลูวิสเลย ไห
โอ้
น
แอบดูช่อง GibPuri Channel ดีกว่า
โอ้โห สุดยอดเกมบุรีดูเราดิดูหัวเรา
เขาบอกอย่างเงี้ย
quest
เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน
แซมยังอยู่ไหมเนี่ยรู้สึกเราตกปลาที่มันตรงกับไอ้ quest ได้
ทำอะไรกันทำอะไรกัน wanna be
ร อ
with you
เขากำลังทำงานอยู่เขากำลังดูช่อง GibPuri Channel
อ๋อ
โอ้แล้วทำไมครูแม่งตัวเด้งรัวๆเลยโอ้
ดูว่าช่ องนี้เกมมากเกมมากช่องนี้
ขอโทษที่ให้รอนะ
โอ๊ย
เอ้ย
ตังค์น้อยด้วย
นี่เขากำลังอ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราพาเราด้วยกันโอ้เนี่ยเขากำลังดูช่องโอ้ GibPuri นี่น่ารักเหลือเกิน โอ้ยเมื่อกี้เห็นครูบัคเขาเดินเข้าไปในห้องแล้วก็ warp กับพี่เดิมอ่ะคืออะไรวะ เฮ้ยครูเข้าไม่ได้แล้วเอา warp กับพี่เดิมอีกแล้ว warp เข้าไม่ได้แล้วเอากลับเข้าไปอะไร ครูเนี่ย
อะไรของคุณ โห
คุณจะทำอะไรคุณก็ทำทักอย่างเถอะ
โอเคโอเคเขาบอกดูช่อง GibPuri Channel โอ้สนุกจังเลยโอ้
เอา ถ้าเกมบุรีเดินไป
เราก็เดินเข้าไป
แหม
แล้วก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกอ่ะเอานี้ก็ได้
อื
แล้วโอ้
ม
กิบปุริตัวจริงอยู่งี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยจับกดแป๊บเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
อ๋อจุดจุด ไม่ใช่ช่างมัน
ฟ้องสัตว์ปีกแป๊บ
ข้ามไปค่ะข้าม
อาจจะ
เอาเฮ้ยแม่มาคุณครูเห็นแม่มันมาไหมไม่เห็นแน่เลย
ไม่เห็นน่ะเห็นแต่มันนอนอยู่บนเตียงแล้วคุณก็ยืนโง่ๆอยู่
โอ้สวัสดีกิปุริ ลูกชายของฉันนะเป็นแฟนคลับเธอเลยกิปุริ เดี๋ยวจะให้เธอขอแจกลายเซ็นให้เขาหน่อยนะลูกชายเหงื่อตกโอ้แม่อย่าไปบอกความจริงเขาสิโอ้ แต่ว่าลูกชอบดูช่องกิปุริทุกวันเลยไม่ใช่เหรอลูกโถแม่ผมเขินอะ
เดี๋ยวนะเก็บ
โถโถ แม่อย่าเพิ่งพูดไปเกี่ยวอะไรกับมารุมารุเองก็ชอบดูเหมือนกันแม่ไปร้อนมารุบ้างสิ โน่ใครแม่เขาบอกมาอย่างนี้การพบพาน การพานรกโดยเคบรีใช่ใช่ ไม่รู้จะ
มาให้ของครบแล้วเข้าไป
ตอบข้อไหนค่ะเอาอันนี้ได้อะแล้วครูยืนแอบดูเหมือนแบบเป็นผีป้าผีเรือน
เอ
เอาเลือกผิดแน่ๆเลย
อ ทำรายการทำรายการ
ดูเขาทำหน้า
ทำรายการเออทำรายการ
บอกอย่าไปบอกกิปุรินะว่าฉันชอบดูช่องกิปุริ
มารี่ก็ชอบแร่คอสโอเค
อืม
เนี่ยเขาบอกเราบอกว่าอย่าไปบอกกิปุรินะว่าฉันชอบดูช่องกิปุริโอเคเธอออกไปได้แล้วเดี๋ยวฉันจะดูช่องกิปุริต่อ
ไม่ใช่อาหารมันจะแฟบซักผ้าเกมบุรี
ไปแล้ว แล้ว
เกมบุรีออกมาเร็วเกมบุรี
คุณครูวิ่งติด
ทุกคนให้อภัยหมดแล้วอุ้ยชิบหาย
ไอ้ครูเข้ามาได้ปะเปิดประตูให้แล้วเนี่ย
เข้าไม่ได้อย่าบ้าคุณ
เฮ้ยครู ดูอะไรนี่ดูอะไรนี่ดูอะไรนี่
ไหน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 เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เกิดอะไรขึ้น
เห็นแฟนทำอะไรอยู่
แฟนกำลังนอนอยู่
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยว ทำได้เหรอเฮ้ย ไม่ คุณปอบปั๊มกันแล้วเหรอ
What?
โอ้โหมีการแบบจูบใกล้ๆกันโอ้โห
เออเออ
ไม่ทำไมต้องปั๊มกัน
เนี่ยค่อยๆซุกซุกนอนที่นอนมาซุกซุกซุก
เดี๋ยวเกมนี้ คุณมันเตี้ย
เนี่ยซุกต่ำซุกต่ำซุกต่ำ
โอ้โหซุปต่ำโอ้โหมีการโอ้โห
ดู
ทำอะไรกันอ่ะเอเบเตียนมันเดินออกมาแล้วคุณทำอะไร
เอาเซบาสเตียนเดินแล้วเหรอไม่เห็นเซบาสเตียนจุดจุดจุดเลยจุดจุดจุดเซบาสเตียนวิ่งหนี
ใช่เซบาสเตียนเล่นคอมแล้ว เซบาสเตียน
ทำไมเขาวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีออกนอกห้องไปแล้ว
เซบาสเตียนหนีไปเซบาสเตียน
เซบาสเตียนวิ่งหนีเราออกนอกห้องนี่คืออะไรวะ
แสดง
เซบาสเตียน
โหด
ว่าเมื่อกี้นี้คุณกิ๊ฟไปขวานทานออกเขาไงเขาก็เลยวิ่งเลย
อ๋อ
กลางจริงเกบุรีเธอไปตุยเซบาสเตียน
ไม่เซบาสเตียนเดินมาอยู่นี่เซบาสเตียนไปไหนเซบาสเตียนเดี๋ยวก่อน
เกบุรีกลางมากไปแล้ว
คุยกันก่อนดิเมื่อกี้นายลวนลามเรานายลวนลามเราจะมาผิดชอบเซบาสเตียน
เธอนั่นแหละทำ
เซบาสเตียนคุยกันก่อนสินายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะนายลวนลามฉันแล้วนายวิ่งหนีอย่างนี้คืออะไร ออกมารับผิดชอบอย่าวิ่งหนีฉันแบบนี้ฟ้าผ่าเลยเห็นไหมผิดศีลธรรมนะเซบาสเตียน
แม่งเห็นจะจ่าตาเลยเข้าไป่ปั๊มเขาแท้ๆเลยหาย
ไม <laughs> เราวิ่งหนีเราใหญ่เลยเนี่ยคุณจะไปไหนคุณจะไปไหนฉันจะไปด้วย
นี่มันใช้
จะประกาศให้โลกรู้ว่าคุณได้ทำลวนลามฉัน
นี่มันใช้อำนาจการเป็นผู้หญิงในทางที่ผิด
ใช่ใช่ใช่แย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 ่โลกนี้
ใช่แล้ว เซบาสเตียนฉันขอดูนายขี้หน่อยได้ไหม
ด
จะมาดูเขาขี้เฉย
ู
เซบาสเตียนเซบาสเตียนจะไปไหนเราจะไปไหนเหรอ
น่ากลัวจริงๆเลย
ปลาใน quest เนี่ย
เซบาสเตียนจะไปไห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 น
โอ้ยโอ้ยโดนความมืดครอบงำ
เซบาสเตียนไปที่ทะเลไปทำไมอ่ะ
โอ้ยแถวนี้ดันลงไม่ได้แล้วล่ะมันดูน่ากลัวจริงๆ
เซบาสเตียนไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุยกันก่อนดิเบบี้
โอ้ยเลื่อนรถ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 
เซบาสเตียนแบบอะไรของเธอเนี่ย เซบาสเตียน
ไปแล้ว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 
อย่าตามฉันมาได้ไหมอย่าโรคจิตหมอยเอ้ย ไม่เซบาสเตียนเซบาสเตียนจะไปไหนทำอะไร เราจะมาตกปลาเหรอเซบาสเตียน เราจะไปทะเลเหรอ เดี๋ยวบอกจุดๆไม่คุยและมันไม่ยอมคุยกับเราแล้วว่า
นะ
มันจะไปส่งเราไปส่งนะเดี๋ยวไปส่ง
เราไปหาผัวเราดีกว่าเบื่อชะนี ไปแล้ว
โอ้ยกลัวอะไรล่ะกลัวอะไร
แซมแซมอยู่ไหนแซมโอ้ยฟ้าแลบแป๊บแป๊บ เฮ้ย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  ในร้านโจรท่ามีแซมอยู่หรือเปล่า
รวมล่าง
รวมล่าง
แซมอยู่นี่เปล่าแซมแซม แซมได้หายไปไหนแล้วแซมแซม
แซมอยู่กับปาปิรัต
โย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 
เดี๋ยว ไอ้ห่าเอ
เซบาสเตี้ยนเราขอจับตูดหน่อยดิเซบาสเตียน
ย สวัสดีครับป้าแพม
โอ้ยตัวนี้
ไม่เห็นแซมเลย
เซบาสเตียนไม่อยากพูดกับเรายิงอ่ะ
แซมมันหายไปไหนวะเดี๋ยวดูก่อน แซมน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่เราไม่รู้จัก
เอ้ยมีคนช่วยแปลให้ด้วยแต่เราไม่ได้อ่านแล้วภาคมาล็อก
หายเลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์มาก
หัวข้อแรกคือถามเขาว่าทำงานอะไรกับอะไรข้อสอง ต่อมาคือถามเกี่ยวกับเป้าหมายของเขาไม่ทราบอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันพี่กิฟกดเร็วใช่ไหมคะ
ตัวนี้
ใช่เกมบุรีกากเกนเกื้อนนูบเก แซมนายอยู่ในบ้านหรือเปล่าแซม โอ้แซมนายเล่นกีตาร์อยู่ในบ้านแล้วบัดนี้
โอ้
เวนตัส
ย โอ้ย
สวัสดีครับคุณแม่ จูดี้ แซมแซมแซมเปิดประตูให้เราหน่อยแซม
โอ้โหตั้งแต่ติด
ฮัลโหลแซม
เบ็ดนั่นใส่เข้าไปรู้สึกเราไม่คุ้นมือ
แซมฉันจะยืนรอนายอยู่หน้าบ้านนะแซมเปิดประตูให้ฉันสิจ๊ะ
ทำไม
อย่าให้ฉันต้องพันมันนะ
รู้สึกไอ้มันหนักหนัก
ทำไมแซมไม่ยอมตอบเราคืออะไร
รู้สึกมันสีเขียวมันหนักหนัก
<laughs> เราเสียใจเกมบุรีแซมไม่ยอมตอบเรา ขอบคุณมากเลยครับผมชอบอันนี้มากเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ เอาไปอีก เอาอีกว่าอีกว่า โหนั่นไม่น่าจะเอาละ
พี่ชาชิชาชิชาเฮ้ย
โอ้โห แซมออกมาสักทีดิแซมมาเล่นกีตาร์อยู่ข้างในทำไม
อ๋อน้องบอกเคปปี้อาจจะเขินพี่กิฟก็เลยไม่พูดด้วย
เฮ้ยเข้าห้องเวนิตัสได้
เป็นนิตัสเฉย
นอนแป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแซมออกมาแล้วแซมออกมาแล้ว
เฮ้ย
แซมมาเลยแซมมาเลยเออ
เจออีเวนต์ลีอาเจออีเวนต์ตัวเอง อ๋อสวัสดีกิบปุริยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกิบปุริปุริ
เฮ้ยได้ปลาตัวใหม่เยี่ยมได้เอาไปใส่ในนั้นสัก
อ๋อ
ดีดีดีสละ
ได้เอาไปใส่ใน
โอ้ฉันกำลัง
ให้
บ้านนะ
ทำงานอยู่เลยนะฉันกำลังแกะสลัก
ของแซมได้แค่2 วันเองเหรอเนี่ย
ฉันกำลังแกะสลักรูปคู่ของโซลาและครูกำลังยืนสืบพันธุ์กันอยู่จ้า
โทษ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 นะแซมโทษโทษโทษตีผิดคน
เอาเข้ามาดูก่อนได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะยืนดู
โอ้แซมดูหล่อมาก เราไปที่ร้านยุ้งฉางดีกว่า
นี่ไงนี่คือรูปปั้นการสืบพันธุ์ของครูโซลาจ้า เป็นยังไงสวยไหมล่ะ
ฆ่ามัน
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 โอ้
ฆ่าชนีบุรีเลย
ไม่ตอบแล้วก็จับเธอจูบมีเลือกข้อนี้ด้วยไม่ตอบแล้วจับเธอจูบ
เดี๋ยว แหมเอ้ย
ถ้าอันนี้พี่จำได้ค่ะว่านายกชอบพริกอยู่นะ
เพราะปลาตกกลางคืน
สวัสดีสวัสดีเซบาสเตียน
ตอนนี้เราลองตกกลางคืนดูดี
เธอได้เสียเกมบุรีเธอรู้สึกไงบ้างเซบาสเตียน
เอ้ยต้องตอบข้อไหนบ้างเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้แล้วกัน
คุยกับเราดีกว่า เราเข้าไปดูก่อนว่า ป้าเขาอยู่ในร้านหรือเปล่า
เซบาสเตียนเราให้ของนายครบยังโอเคให้ครบแล้ว
พอดีฉันชอบดูสองคนนี้เขาเกย์กันมากเลยจ้ะฉันก็เลยทำฉากสืบพันธุ์ของพวกเขาขึ้นมา
ตุ๊ก เด้อ
มันเป็นศาสตร์
ฆ่ามัน
ความเกย์รูปปั้นแห่งศาสตร์เกย์ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ฆ่ามัน
แล้วเราก็เหงือบตก
ฆ่ามัน
แต่ฉันรู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยดู erotic เลยอ่ะมันดูแบบยึกยืยยึกยืยอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นของจริงอ่ะฉันอยากจะเห็นของจริงจังเลยถ้าเขาทำให้เราฉันดูก็คงจะดีนะ
อีกทีอีกที
ไม่อะเพราะไอ้นั่นคุณครูหายไปแล้ว
เอาเดี๋ยว
ตูยังมีหามอยู่
Why don't you ทำไมถึงไม่มอง
ทำไมมันถึงได้ ทำไมรู้สึกได้เอลินเบ็ดตกปลามันดูหนักก
ขายอินเทอร์เน็ตละกัน ทำไมไม่เสนอขายที่อินเทอร์เน็ตล่ะ
ว่าเดิม
แถวนี้มันยึกยียึกยีมาก
เสนอขายอ๋อทำไมไม่ search ในอินเทอร์เน็ตหารูปปั้นครูและโซละหาฉากเก๋ๆของคนอื่นดูล่ะ
ได้ตัวนี้แล้วเหรอ
เป็นความคิดที่ดีเลยนะถ้าฉันเข้า Google อ้าวไม่ใช่ข้อสอบไม่ใช่เหรอหรือว่ายังไงวะงง
กล่องของขวัญ ได้มอรัล
ถ้าหากฉันเข้า
เดี๋ยว
Google แล้วก็
ได้เลย
จะต้องได้เจอฉากเก๋ๆของตัวโซล่าของครูที่น้องๆวาด fan art มาแน่ๆเลยแล้วฉันก็เอาพวกนั้นเป็นแรงบันดาลใจในการปั้น
ทำไมเจ้าตัววันนี้มันเยอะจังเลย
ทำไมแถวนี้มีวิญญาณลางหลอกหลอนเยอะจัง
โอเคขอบคุณมากเลยครับคำแนะนำนะ เนี่ยเขาบอกขอบคุณ อ๋อสวัสดีจ้า
แจกสาหร่ายไปเถอะเธอ
แล้ววะ
ตายไปซะชนีบุรีตายไป
ถ้าเกมนี้มันมีการหิวข้าวเนี่ยจะไม่แบ่งข้าวให้เลย
เออ
ดำดิ่งลงสู่เหวไปซะเกบุรี จงตายไปในฐานะมาสค์ไรเดอร์คนหนึ่งไปซะ เฮ้ยตายไปซะชนีโง่เธอทำให้ฉันดูแย่ โอ้โหแถวนี้มีนกเต็มไปหมดเลย
อ๋อเออใช่นี่ไงพี่ก็จำได้อยู่นะคะว่า เขาจะถามเกี่ยวกับการจัดแสดงงานนั่นแหละใช่ค่ะแล้วก็ เขาจะถามเกี่ยวกับทำไมเราคือข้อแรกเหมือนเขาจะถามว่า ให้เอาไปแสดงในเมืองใช่ไหมแต่กิฟเลือกข้อสองเพราะว่ากิฟจำได้ว่าเขาไม่ชอบในเมืองอะเขาไม่อยากเข้าเมืองคือเมืองนี่ไม่ได้หมายถึงเมืองนี้นะหรือปะ
หมายถึงเมืองหลวง
หมายถึงเมืองหลวงเลยค่ะ
<coughs>
ซึ่งนางไม่อยากกลับไปค่ะ เลือกข้อสองอะคิดว่าดีที่สุดแล้วเพราะว่า
ตรงๆว่าคนใน Stardew เนี่ยมันมีความรู้สึกแย่ๆกับเมืองหลวงค่อนข้างเยอะ
ใช่เขาก็เลยมาอยู่ต่างจังหวัด
ยกเว้นคนที่เขาเกิดที่นี่เขาไม่เคยเห็นเขาก็จะอยากออกไป
อืม
เดี๋ยวลองไปสำรวจ
อย่างเฮนรี่ใช่ไหม
อย่างเฮลี่เนี่ยชอบไปเมืองหลวงเพราะเสื้อผ้าดีๆสวยๆเยอะ
อืม
แซมกับเซบาสเตียนก็เหมือนกัน
อื
อะไรอ่ะ
ม
ให้หา
ส่วนลีอาเขามาจากเมืองหลวงอยู่แล้วเขาก็เลยแบบ
พอจะมีแครอทป่ะคุณ
นะ
มีแค่อาบิเกลละมั้งที่แปลกที่สุดอยากไปที่อันตรายอันตราย
แครอทเรากินหมดแล้วคุณครู
มันพอดีมันมี quest จากเอมิเลียบอกว่าให้เอาแครอทไปให้อันหนึ่ง
เรากินมาแล้วอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร
รู้สึกปลาคาร์ฟเริ่มมาเยอะแฮะ
เราคุยกับอเล็กดีกว่า อ้าวมันพูดพ่อปามันเลยครับ
ใช่
เออ
ปลาคาร์ฟเนี่ยมันอยู่ในเกมเกมหนึ่งด้วยนะที่มีแต่บล็อกสี่เหลี่ยม
นั่นมันหมายครับ
พี่ว่าไม่น่าหมายถึงเมืองนี้มั้งไม่รู้ดิแต่พี่ว่าขายในเน็ตปกติตอนพี่เล่นปกติพี่ก็ตอบในเน็ตตลอดนะ เออเวอร์ชันไทยอะไรเงี้ย พี่ก็ตอบในเน็ตตลอดเพื่อมันโอเคอะคำตอบที่ได้มันดูโอเคอะ คือเราขายงานเนี้ยเออถ้าเราจะมีเงินจริงๆเราขายคนในเมืองเนี้ยใครเขาจะซื้อวะ คนในประชากรก็น้อยนิดเดียวเองอ่ะขายในเน็ตเว้ยมันได้ทั่วโลกจริงป่ะโซละ
ใช่
เอ้
ปัญหาคือ
ย
จะ
จะส่งไปยังไง
เจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นมีใครอยู่ในบ้านเลยก็ท้อ หาใครไม่ค่อยเจอเลย
ปลาคาร์ฟเยอะ ที่กี่โมงแล้วจะ5
ใช่
โมงแล้ววันนี้เราต้องตกปลากันทีมเราต้องอยู่ดึกๆแต่กระเป๋าจะพอไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ฉันจะไป ข้างล่างนะเผื่อเจออะไรดีๆ แถวนี้วันนี้ไม่มีปะการังเลยแสดงว่ามีคนมาเก็บแล้ว
ไม่โคตรน่ารักอย่างนี้เนี่ย
กูเก็บไปแล้ว
ไอ้เหลวไอ้ชั่ว
เอ้ากูเก็บก็ผิด
น่ารักจุงเบย
ใช่ ตุยตูดเลยเกมวันนี้ โอเคไปเราไปทางด้าน ซ้ายดีกว่า การเดินทางทางด้านซ้ายเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ปลาสี่เหลี่ยมนี่เยอะจัง
พอดีหนูเพิ่งผ่านอีเวนต์เมื่อกี้เลยค่ะมาจัดในเมืองนี่ไงอย่างนั้นเหรอ
สวัสดีสาวน้อย สวัสดีครับ มานาลีน ไม่รู้ชื่ออะไรผมอ่านผิดหรือเปล่า
แช่น้ำร้อนรอเวลากลางคืนดีกว่า
แล้วมันขายออกไหม มันจัดในเมืองแล้วมันขายออกไหมอ่ะที่ว่า ใครซื้ออ่ะงานของ เลีย แต่พี่ว่านะเขาน่าจะวางแผนให้เราตอบข้อไหนก็ได้ได้หมด
เฮ้ย
มันไม่เหมือนไฮมูนที่แบบว่าตอบผิดแม่ติดลบ ตัวชิเป่ง
อันนั้นยังดีอันนั้นยังดีนะเรามีคู่มือเราเลยไม่ก็เป็นปัญหาเท่าไหร่
ใช่เหมือนกัน ไป แอปปี้
แช่น้ำร้อนรอเวลากลางคืน
แถวนี้ไม่มีด
ให้ energy มาเต็มเต็มไว้
อกไม้ให้เก็บเลยแล้วเนี่ย โอ้สวัสดีหิน
พออยู่ในนี้แล้วเดินช้าเป็นบ้าเลยฮะ
โอ้ ไม่มีผลไม้ให้เก็บเลยเว้ย
ชาร์จ energy ฟืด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 
เซ็งเลย เมื่อไหร่ มันจะม
นี่ก็เพิ่ม
ี ที่ที่เราต้องหาผลไม้อยู่ไหนผลไม้ ตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ช่วยชาติ
โอเค energy เต็มแล้วขึ้น
อนากี้ก็มา
โอ้มี ผีเสื้ออยู่ในนี้ด้วยเหรอเนี่ยผีเสื้ออยู่ในต้นไม้
ไอพี่เสื้อไม่ได้อยู่ในต้นไม้
ผีเสื้ออยู่ในรูตูดคุณ
ไปละแล้วไม่รู้จะทำอะไรในวันนี้เนี่ย
กากจริงๆ
เมียว
ทางนี้มันพาไปไหนอ๋อเอ๊ะมีห้องออกกำลังกายในนี้ด้วยเหรอ
เรานอนคนแรกเลยนะ
เดี๋ยว
นอนคนแรกเลยนะ
เอานอนแล้วเหรอ
นอนแล้วเหรอ
ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะวันเนี้ยลงเหมืองก็ไม่ได้
นอน อ๋อ
ไปละซุกตัวเข้าไปในผ้าห่มชวิบ
ได้ เย้ซุกตูดเข้าไปในผ้าห่ม
โอเคไม่มีใครบัก
โอเคเอ้ยตกน้ำอีกแล้ว เฮ้ยเจอแล้วของดีมีค่า เย้
หนังสือเยอะจังเลยช่วงนี้ อะไรเราไม่เอา
ดูซิว่าแถวนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
โอ้น้องบอกว่าขายออกขายออกพวกนายกกับคนอื่นๆซื้อโอ้โห
แสดงว่ามันก็ไม่ธรรมดาเด้
อ๋อนายกเขาชอบของแบบของละของล้าสเขาเรียกว่าอะไรดีนะ
ศิลปะเหรอ
ไม่นายกเขาจะชอบพวกแบบของโบราณเออ
แล้ว
แล้วศิลปะเนี่ยคือมันให้
ของโบราณตรงไหนวะ
นั่นดิ
ความรู้สึกเขาให้ความรู้สึกแบบเรียกว่ายังไงดี
อะไรของมันวะ
อ่ะ
อ้าวแม่ง
อธิบายยาก
พูดเสร็จปุ๊บแม่งก็
อธิบายยากเหมือนกันแต่ฉันเห็นเข้าไปในบ้านนายกแล้วเจอแต่ของเก่าๆเพียบเลยแม้แต่แผ่นเสียงยังเป็นแบบ เรียกว่าไงดีของที่มันต้องใช้มือหมุนเราถึงจะได้ฟังเพลงอ่ะ
อืม ตึ๊ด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 
ไม่รู้ ศิลปะมันให้ความรู้สึกคลาสสิกมันเขาก็เลยชอบ
สงสัยพี่จะอิงตามตัวเองมากไปหน่อยเพราะว่าเป็นพี่พี่คงไม่มาขายในมือพี่มาขายในเน็ต
เนี่ย ขนาดนั้นเลยเชียว
ใช่แต่อาจจะขายในเน็ตอาจจะดีก็ได้เอ้ยขายในเมืองอาจจะดีก็ได้
สตรองมาก เฮ้ยร้านแมวร้านแมวร้านแมวว้าวสวัสดีเจ้าแมว
คิดในแง่ดีไว้บางทีคุณนายกเขาอาจจะซื้อผ่านเน็ตก็ได้
โอ้โห ทำไมมันมีอะไรวะเนี่ย
อ๋อเออจริงจริงจริง
<laughs> ถ้าหากว่า บ้านเขามีคอมพิวเตอร์นะ
เอ้ยหน้ากากม้าหน้ากากแมว เทโต้ซื้อหมวกมาใส่ดีกว่าหมวกแก๊ปหมา
โอ้ย ดันกระเด้นอีกไอเบ็ดบ้า
โอ้โหมีของเต็มเลยโบลักกี้โบร
เบินเบิน
เล่นเฮเด
เพิ่ม
เบิ
รอแป๊บ
น
ตื่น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 ตื่
เดิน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 
น ตื่นไม่ตื่นก็ต้องตื่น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 
เดิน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  เดิน เดิน
เออจะว่าไปรู้
ตื่นตื่นตื่น
จะว่าไป อะไรนะ
ตัดหญ้าดีกว่าแถวนี้ หญ้าเยอะหญ้าเยอะ
กระเป๋าขั้น3นี่ราคาเท่าไหร่นะลืมแล้ว
อืม
นี่ไงสับเละสับเละสับเละ สับเละสับเละ
ไม่รู้ว่าเออมันน่าจะ10,000มั้ง
เก็บ10,000แล้วแยกกันไปซื้อ
อ๋อหนูเข้าใจหนูก็ชอบขายของในเน็ตพอกันเลย อ๋อ
stamina จะหมดแล้วแววแววแวว stamina จะหมดแววเดี๋ยวจะเข้าไปแล้ว
โอเคขึ้น โอเค
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ยังดีนะเจอปลาคาร์ฟ
ครับ
พูดเพราะเหลือเกินป่านี้
ครับผม
จิกกุจิกกุจิกกิกกุจิกกิกกุกิก โต ละ เก
จึก
ตือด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 ือ ดือดือ
ทำไมมันไม่1 ทุ่มสักทีเนี่ยเดี๋ยวคืออะไรเนี่ยย้อนกลับมา6:50 ตลอดเลยโอ้โห
เพราะเรานอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปนอนกันนะ
โอ้ยนอนดีกว่าอย่างนี้
นอนแล้วนอนแล้ว
เดี๋ยวตอนจะออกดันปลามันงับเบ็ดพอดีอีกต่างหาก อะไรจะฟุกขนาดนี้
ตืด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 
มาตัวนี้มันแค่เงินนาที
เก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 
เงิน
เกบุริ
อูริ
ฟ้านี่น่าจะแพงกว่า
อ้าวดูได้ไงว่าจะพูดถึงตัวเอง
เฮ้ยกลายเป็นว่า เวลานั้นไม่เดินเพราะ <laughs> มีคนนอน
เกเก
แปลกดีอ่ะ
นี่มันวิชาหยุดเวลา
แบบด็อกเตอร์สเตรง
มันย้อนกลับมา6:40ตลอดเลยเวลามันไปถึง1 ทุ่ม
อืม
รอแล้วเลย
ข้างบนมันมีเบอร์รี่แต่ขึ้นไปเก็บไม่ได้ เอ๊ะ
โซละจังโซละจังโซละโซละโซ
เห็ดโตพอดี
ละโซละโซ ละจัง
อีกอันนึงจะเก็บยังไงเนี่ยเอาของไปขายก่อนดีกว่า
ตัตตดาตัตตดาตาดาดาจัง
ตัวละเร็วๆหน่อยรอนานแล้วเนี่ย
ตัตตัตตา
ก็ฉันมีของขาย
โซละจังโซละจัง
ไอ้พวกที่ นอนไปแล้วเงียบไป
โซละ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 โซ
โซ
ละจัง
ละจัง
โซละจังโซละจังโซละโซ
ขาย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 
โซละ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 โซ
ละโซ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 
ละโซ
ละจัง
ละจัง
รำคาญเว้ย
โซละจังโซละจังโซละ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 จัง
เฮ้เฮ้
ตัตตาดาตัตตาดาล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 าตามายัง
ยัง
โซละจังโซละจังโซละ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 จัง
ดูไม่รีบ
ยังไงตัวละชอบไหม
ตั้งชื่อไก่เอ้ยลูกไก่กันหมดแล้วนี่หว่า
อันนี้ ซื้อลูกไก่มาเพิ่มแล้วเหรอ
มีลูกไก่เพิ่มมา2 ตัว คุณกิ๊บไปซื้อแน่เลย
ตาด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 า
โอคามิเออดียังไม่ได้ลูก
โซละจังโซละจังโซละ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 โซ ละจัง
โอเคก่อนไปนอนปาปิรัตเรามาคุยเรื่องอะไรกันดีนั่นสิเรามาคุยอะไรกันก่อนนอนดี
โซละจังโซละจังโซละโซละ
นอนเถอะ
จะคุยอะไรกับปาบิลักษ์นั่นหนาเนี่ย มึงเหงานะ
นอนละ